ไม่แล้วมันมีคนขู่อาจารย์จริงๆมันมีแอดมินส่งมาให้อาจารย์แล้วบอกว่าอาจารย์เพิ่งรู้เมื่อวานว่าเขาจะมาขอเงินบริจาคคืน บริจาคตั้งแต่สมัยบริจาคอยู่วัดป่านาคำน้อยอยู่น่ะ
ว่า
ที่ทีเป็นล้านเป็นล้านเราถวายวัดไปแล้วอ่ะ มันจะมาขอเงินบริจาคคืนมันบอกว่ามันเดือดร้อนมันอยากได้เงินบริจาคคืนสักครึ่งหนึ่งทำมาสองหมื่นอยากได้หมื่นหนึ่งแล้วมันก็บอกว่าอาจารย์โอนหรือยังถ้าไม่โอนไม่เรื่องถึงอาจารย์หรือยังถ้ายังไม่ถึงเดี๋ยวจะมาบ้านอาจารย์และจะมารอจนกว่าจะเจออาจารย์ถ้าไม่เจอมันจะบุกมาถึงบ้าน เนี่ยดูสันดานคน
เนี่ย ถ้าอาจารย์ให้นะเสร็จเลย เป็น
แล้วบริจาควัดไปแล้วมันจะมาทวงอะไรกับอาจารย์
จนจนวัดเขาไปทำอะไร
เออจนเขาไปทำเราบอกว่าอยากจะทวงก็ไปทวงกับวัดมันจะมาทวงกู
แล้วอาจารย์จะรู้ได้ไงใครโอนมา
เออมันตลกเออถ้าว่าตอนที่เราเปิดรับบริจาคอยู่แล้วเขามาแจ้งอาจารย์ว่าเออเขาเดือดร้อนเขาอยากได้เงินคืนอาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าไปติดต่อธนาคารเดี๋ยวธนาคารก็จะดึงเงินเข้ากับบัญชีให้เพราะอาจารย์ถอนออกไม่ได้ เออก็จบไปแต่นี่มันเป็นปีมาแล้วนะอีเงินที่มันพูดถึงเนี่ยเป็นป่าผ่ามาเป็นปีวันนี้เกิดเดือดร้อนอยากได้เงินคืน เนี่ยไม่มีตังค์แล้วกูถามว่าถ้าทุกคนเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยเอาเงินบริจาคคืนกันบอกกูจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขา
เนี่ยพี่เล็กจะเอาคืนนะครับ
เออเนี่ย เนี่ยอย่าง บี กับ บี สองเนี่ย จะเอาเงินคืนล้านหนึ่งอ่ะบริจาควัดไปวัดตอนนั้นถวายหลวงพ่อที่ถวายที่วัดวัดเจดีย์อ่ะล้านหนึ่งจะเอาเงินคืนกูจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาเขาเอาไปสร้างเจดีย์ขึ้นยอดปีเจดีย์ไปหมดแล้วจะเอาที่ไหนไปคืน เนี่ยอย่างคุณแก้วอย่างเงี้ย บีหนึ่งอย่างเงี้ยจะเอาเงินคืนสี่แสนหกแสนกูจะที่ไหนไปคืนเขาอ่ะ
โอนทำกับอาจารย์ไปหลาย
ไม่มี ใช่แล้วก็ทำแบบทำพวกนี้สะสมถ้านับกันเป็นยอดรวมๆกันไม่รู้กี่ล้านอย่างเงี้ยกูจะเอาเงินที่ไหนไปคืนปัญญาอ่อนหรือเปล่า
อาจารย์แล้วหลักหลักความเป็นจริงเอาคืนได้เหรอคะ
เอาคืนไม่ได้หรอกหลักความเป็นจริงไม่มีใครก็เอาคืนกันหรอก
สี่แล้วแล้วใครเป็นคนนะ
มันตลกเขาเอาไปทำอะไรตอนไหนตอนไหนจู่ๆจะมาขอคืนและอย่างเงินบริจาคนะไม่ได้บริจาคอาจารย์นะ
เริ่มต้น
อาจารย์ก็พูดอยู่ว่าบริจาควัด แล้วเราก็ชี้แจงทุกอย่างโอนเงินตรงเข้าวัดมีทุกอย่างสลิปโอนเงินคุณก็เห็นไม่ใช่ไม่เห็นแต่จู่ๆจะมาขอคืนเราถ้าได้เงินโอนเข้าวัดไปแล้วแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปให้มันตลกหรือเปล่า อย่างนี้ถ้าคนเอาคืนหมดแล้วบริจาคไปแล้วสมมติบริจาคไปห้าล้านอย่างรอบที่แล้วเราบริจาคไปห้าล้านอย่างเงี้ย อ่ะแล้วถ้าทุกคนขอคืนหมดกูจะเอาเงินที่ไหนไปคืนห้าล้านจะเอาที่ไหนไปให้มันปัญญาอ่อน
หรือเราต้องไปทวงหลวงพ่ออาจารย์
มันจะไปทวงยังไงหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่รู้จะเอาจากไหนมาให้เขาก็สร้างเจดีย์ไปแล้วอ่ะ
ให้เขาไปงงกับหลวงพ่อเอง
มันตลกตอนหลังใครมีสันดานแบบนี้มึงอย่าไปบริจาคเงินให้ใครเขา
อาจารย์ก็จะบอกว่าคนที่มาขอคืนอ่ะมันไม่ได้บริจาคจริงถ้าคนบริจาคจริงไม่มีใครมีจิตจะเอา
ใช่
มันตลกเออมัน
คืน มันเห็นว่า
ใช่
transaction อาจารย์ยาวเหยียดอย่างเงี้ยมันอ้างได้
จำได้ด้วย
แล้วแล้วมันมีจริงๆด้วยนะมันแบบมันมีมาขอแล้วแบบพิมพ์มาแบบไม่เลิกเลยอ่ะคือแบบจะมาขอมาเจออาจารย์แบบถ้าไม่บอกอาจารย์นะจะแบบนี่ไม่รู้ให้แอดมินเขาตอบไปแล้วบอกให้ตอบไปตามความเป็นจริงถ้าว่ามันจะมาก็มาอะไรเงี้ย มันก็ต้องตามนั้นอ่ะ
อาจารย์เมตตาเกินไปไหมคะ